ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 2041 อยู่เหวินเซียวรู้สึกสงสัยมากทำไมหมาป่าหิมะจึงมาที่นี่ได้หมาป่าหิมะอยู่ที่ยอดเขาหมาป่าหิมะที่เป่ยถังไม่ใช่หรือเดินทางไกลเป็นพันลี้อีกทั้งยังหาจุดที่ตั้งกระโจมจนพบพวกมันถูกอะไรดึงดูดกันนะ แต่ว่าเขารู้ว่าโลหมันเป็นแม่ทัพน้อยของหมาป่าหิมะบางทีพวกมันอาจจะคิดถึงเจ้าของแล้ว เขาเดินเข้าไปหาอย่างเป็นมิตรอยากจะทักทายเหล่าหมาป่าหิมะเพิ่งจะเดินได้สองก้าวก็ถูกเสียงของโลหมันทำให้ตกใจจนชะงักไป โลหมันกุมท้องและร้องขึ้นมาอย่างกระทันหันท้องข้าเคลื่อนไหวแล้วท้องข้าดิ้นแล้วข้ารู้สึกแล้ว ทุกคนต่างก็มองไปที่นางพร้อมกันแต่ไม่ตื่นเต้นเลยแม้แต่น้อยองครักษ์เงาดำถามว่าเป็นเพราะไม่ได้กินเนื้อใช่หรือไม่คงหิวจนท้องร้องสินะ โลหมันนอนราบลงไปกับพื้นท้องใหญ่ตั้งตรงขึ้นมาพวกเจ้าดูเห็นท้องข้าดิ้นหรือไม่ ลมพัดเสื้อของนางปลิวสะบัดท้องใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านข้างท้องของนางมีแต่สายตาที่ตื่นเต้นของหมาป่าหิมะ เสือขนทองเดินเข้าไปใช้กรงเล็บของมันวางไว้ที่ท้องของนางหยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่งราวกับกำลังจับชีพจรให้นางทุกคนต่างก็มองไปที่เสือขนทอง แต่เสือขนทองส่ายหน้าไปมาแล้วเดินจากไป ทุกคนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิดหวังก็แค่หิวเท่านั้นเอง องครักษ์เงาดำพูดว่าพวกเราไม่ล่าสัตว์กันดีกว่า ดูสภาพพี่หมันที่หิวจนน่าสงสารก็อดที่จะรู้สึกเห็นใจไม่ได้ อยู่เหวินเซียวเข้าไปนั่งลงใกล้ๆยื่นมือไปวางไว้บนหน้าท้องของนาง นางเข้าสู่ห้วงอารมณ์แห่งความตื่นเต้นจนถึงขีดสุดตอนนี้ไม่ดิ้นแล้ว แต่เมื่อครู่ดิ้นจริงๆข้าไม่ได้ท้องลมข้าตั้งท้องลูกจริงๆอยู่เหวินเซียวไม่เห็นการเคลื่อนไหวใดๆมีคนบอกว่าเด็กทารกนั้นมีการเต้นของหัวใจแต่คนที่มีพลังภายในสูงอย่างเขากลับไม่ได้ยินแม้แต่เสียงเต้นของเด็กที่อยู่ในท้องเลย เขาย่อมรู้ดีว่าไม่ได้เป็นการท้องลมเพราะว่าแม้จะเป็นการท้องลมก็ต้องมีการเคลื่อนไหวบ้างลมภายในช่องท้องนั้นจะทำให้เกิดเสียงท้องร้อง ใช้คำพูดขององครักษ์เงาดำมาพูด ก็คือท้องของนางนิ่งสงบไม่เคลื่อนไหวใดๆเลย องครักษ์เงาดำกับองครักษ์ฟ้าผ่าและเสือขนทองไปล่าสัตว์แล้วบนเขาลูกนี้ไม่มีอะไรเลยแต่มีไก่ป่าเยอะมากไม่ช้าก็ล่ากลับมาได้พวงใหญ่ อีกอย่างยังเอากลับมาโดยที่ผ่านการทำความสะอาดจากลำธารที่อยู่ใกล้ๆแล้วหลังจากฆ่าไก่แล้วก็ถอนขนไก่สดๆฉะนั้นจึงไม่ค่อยหมดจดนัก แต่ว่าองครักษ์เงาดำคิดว่าไม่สำคัญประเดี๋ยวถ้าเขาไปปิ้งแล้วขนอะไรก็เกลี้ยงเกลาหมดแล้ว เนื้อของไก่ป่านั้นหอมมากแต่ค่อนข้างเหนียวโล่หมันกินน่องไก่ไปได้สองคำมีเนื้อลงท้องบ้างเล็กน้อยแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายถูกเติมเต็มแล้ว พวกหมาป่าหิมะหลังจากที่พักผ่อนกันแล้วก็ออกไปหาอาหารหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วยามพวกมันก็ทยอยกลับมานั่งเฝ้าอยู่ข้างกายโล่หมันด้วยท่าทีอิ่มหนำสำราญ สายตาของหมาป่าหิมะตัวใหญ่ที่คอยติดตามอยู่ข้างกายพวกเขามาตลอดเต็มไปด้วยความสงสัยเหมือนไม่รู้ว่าทำไมพวกญาติพี่น้องของมันจึงได้มาที่นี่ หลังจากกินไก่ย่างแล้วโล่หมันก็ประคองท้องใหญ่โตของตนเองออกไปเดินเล่นเหล่าหมาป่าห้อมล้อมคุ้มกัน โล่หมันนั้นเดินเป็นวงกลมเพราะที่ตั้งค่ายไม่ใหญ่นักด้านหน้าเป็นภูเขาบนภูเขามีสุสานหญิงตั้งครรภ์อย่างนางถือเรื่องเช่นนี้ไม่สามารถเดินไปบนเขาได้ เกิดอะไรขึ้นทำไมที่ขาจึงมีความรู้สึกเย็นและร้อนเกิดขึ้นรองเท้าก็เปียกไปบ้างแล้ว คงไม่ใช่เพราะน้ำคร่ำแตกกระมังคงยังไม่ถึงขั้นนั้นยังมีเวลาอีกเดือนกว่าจึงจะคลอดอีกอย่างนางเองก็รู้สึกว่าวันคลอดของตนอาจจะเลื่อนออกไปอีก เพราะพบการดิ้นของท้องล่าช้ามากคืนนี้เพิ่งจะพบว่าท้องดิ้นเป็นครั้งแรก พี่เหวยพี่เหวยรีบมาเร็วเข้านางยืนตะโกนอยู่กับที่ ทำไมท้องดิ้นอีกแล้วหรือ ไม่ใช่เรื่องว่าดิ้นหรือไม่ข้าอาจจะคลอดแล้วโล่หมันยังคงพูดช้าๆรู้ว่าน้ำคร่ำแตกแล้วก็คือสัญญาณว่าจะคลอดแล้ว เมื่อพูดออกไปทุกคนต่างก็นิ่งอึ้งทันทีจะคลอดแล้วในป่าอันห่างไกลเช่นนี้นะหรือ ท่านหมอเล่าหมอตำแยเล่าเสื้อผ้าของเด็กเล่า อยู่เหวินเซียวจ้องมองนางเห็นได้ชัดว่ามีความกระวนกระวายใจอยู่บ้างจริงหรือเจ้าแน่ใจหรือว่าจะคลอดแล้ว เช่นนั้นพวกเราต้องเข้าเมืองเร็วเข้าองครักษ์เงาดำไปเอารถม้ามา ไม่ได้ไม่ได้โล่หมันรีบโบกมือน้ำคร่ำข้าแตกแล้วจำเป็นต้องนอนราบไม่สามารถเดินทางโคลงเคลงได้ แม้ว่าจุดที่ตั้งกระโจมพักนั้นจะอยู่ห่างจากเมืองไม่ไกลนัก แต่ในเวลานี้ประตูเมืองคงปิดลงแล้วให้พวกเขาเปิดประตูเมืองแล้วยืนยันตัวตนและต้องไปเชิญขุนนางที่ดูแลเรื่องนี้มาด้วยเช่นนี้จะเสียเวลามาก องครักษ์เงาดำเร็วเข้าเปิดกระโจมอยู่เหวินเซียวคิดว่าจะให้ทรมานเช่นนี้ต่อไปไม่ได้รีบสั่งการเสียงขรึมว่า ไปยืมหม้อจากชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้ๆนี้มาต้มน้ำร้อน หมู่บ้านที่เราเพิ่งจะเดินทางผ่านวันนี้ไง เจ้าควบม้าไปกลับน่าจะใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วยาม องครักษ์เงาดำวิ่งออกไปด้วยขาที่อ่อนแรง 2-3 ก้าวก่อนจะหันกลับไปถามว่าทำไมคลอดลูกแล้วต้องใช้น้ำร้อนด้วย สวรรค์พี่หมันจะคลอดลูกแล้วเด็กนั่นไม่เคลื่อนไหวเลยด้วยซ้ำ ให้เจ้าไปก็ไปสิอยู่เหวินเซียวตะคอกทารกนั่นคงออกมาพร้อมกับเลือดอาบเต็มตัวแน่ถ้าไม่ใช้น้ำร้อนล้างตัวก่อนจะออกไปเจอผู้คนได้อย่างไร ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 2042 โล่หมันถูกอุ้มเข้าไปในกระโจมอย่างรวดเร็วอยู่เหวินเซียวสูดลมหายใจเข้าลึกๆหลายเฮือกในสมองเริ่มรวบรวมความรู้เกี่ยวกับการคลอดที่ทำความเข้าใจในระยะนี้ทั้งหมดเข้าด้วยกัน น้ำคร่ำแตกแล้วต้องนอนราบไม่สามารถเคลื่อนไหวได้จากนั้นหมอตำแยจะเฝ้าสังเกตปากมดลูกรอให้มดลูกมีการหดตัวขึ้นมาถี่ขึ้นถี่ขึ้นเท่าไหร่นะ ตายแล้วลืมเรื่องนี้ไปแล้ว แต่ว่าปากมดลูกต้องเปิดจนถึง10นิ้วมือ10นิ้วมือเขามองไปที่นิ้วมือของตนเองรู้สึกว่ามันกว้างเกินไปหรือไม่ น่าจะประมาณ10เซนติเมตรกระมังเขาจำได้ว่าเคยเห็น แต่ไม่รู้ว่าเคยเห็นที่ไหนคิดไม่ออกแล้วสมองวุ่นวายเล็กน้อย เจ็บหรือไม่เขาวางโล่หมันลงเรียบร้อยแล้วก็ขยับเข้าไปถามใบหน้าขมวดแน่นไปหมดเห็นได้ชัดว่าเป็นกังวลและลังเลอยู่ ไม่เจ็บโล่หมันทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ก็ไม่กล้าขยับตัวเกรงว่าลูกจะหลุดออกมา ถ้าหากน้ำคร่ำไหลออกมาจนหมดเช่นนั้นต้องผ่าคลอดที่นี่ไม่มีอะไรที่จะรองรับกับผ่าคลอดได้เลย รู้สึกอย่างไรบ้าง ไม่รู้สึกอะไรเลย ท้องก็ไม่ดิ้นโล่หมันนอนราบสองมือวางอยู่บนหน้าท้องสัมผัสดูไม่มีการเคลื่อนไหวจริงๆอยู่เหวินเซียวกลัดกลุ้มไม่รู้ว่าไปหาหมอตำแยในเมืองตอนนี้จะหาเจอหรือไม่หรือไม่ก็หาท่านหมอสักคนมาชี้แนะก็ยังดี ประตูเมืองปิดไปแล้ว ถ้าต้องเสียเวลาให้คนมาเปิดประตูเกรงว่าเด็กคงคลอดออกมาแล้ว แปลกที่แปลกถิ่นไม่รู้จักใครเลยที่ทำการปกครองก็เลิกงานกันหมดแล้วปิดประตูไปแล้วหรือว่าในสถานการณ์คับขันเช่นนี้ต้องไปเคาะประตูของความช่วยเหลืออย่างนั้นหรือ บางทีอาจเพราะว่าไม่เจ็บโลหมันจึงไม่ได้ตื่นเต้นมากกระทั่งมีความรู้สึกดีใจอยู่ลึกๆเพราะถ้าคลอดลูกแล้ว นางก็จะสบายเสียที อุ้มท้องใหญ่ทั้งวันเดินเหินไม่สะดวก ไม่สามารถทำงานได้เหมือนคนไร้ประโยชน์ชัดๆอยู่เหวินเฮาคิดว่าเป็นการคลอดลูกที่นี่จะไม่มีผู้หญิงไม่ได้จึงออกไปลากตัวองครักษ์ฟ้าผ่าเอาไว้เจ้าก็ไปด้วยไปดูว่าหมู่บ้านใกล้ๆนี้มีหมอตำแยหรือไม่ถ้าไม่มีก็หาหญิงที่เคยมีประสบการณ์คลอดลูกมา พวกเรามีเงินรีบไปเร็วเข้า ดีที่หาเงินได้จากการเก็บเห็ดขายตอนนี้มีเงิน100 กว่าตำลึงพกติดตัวอยู่ทำอะไรก็สะดวกขึ้น เงินในที่สุดก็ได้ใช้ในเรื่องสำคัญแล้ว หมู่บ้านอยู่ไม่ใกล้เลยแต่ดีที่มีม้าไปกลับก็เร็วขึ้น ตั้งหม้อแล้วก่อไฟขึ้นมาแล้วด้วยองครักษ์เงาดำยังของผ้าหยาบผืนใหม่มาจากชาวบ้านด้วยความเป็นห่วงบอกว่าเอาไว้เช็ดเลือดก็ดีเอาไว้ห่อตัวเด็กทารกก็ดี องครักษ์ฟ้าผ่าเข้าไปในเมืองคิดว่าจะลองเรียกให้คนมาเปิดประตูเมืองให้เพื่อเข้าไปหาหมอ องครักษ์เงาดำกลับไปเคาะประตูเรียกคนในหมู่บ้านให้พวกผู้หญิงไปช่วยเหลือ แต่ยังดีที่เจอกับแม่ม่ายแก่คนหนึ่งพอได้ยินว่ามีคนกำลังจะคลอดลูกในป่าเกรงว่าจะเกิดอันตรายถึงชีวิตจึงไม่สนใจอะไรมากนักยินดีจะตามไปช่วยเหลือ คนแก่ไม่พูดอะไรเดินตรงไปทิ้งตัวลงไปบนแผ่นหลังตาเฒ่าเจ้าให้อภัยข้าด้วยข้าต้องช่วยชีวิตคน หลังจากกลับมาถึงค่ายแล้วอยู่เหวินเซียวเห็นว่ามีแม่เฒ่าคนหนึ่งมาด้วยหลังจากสอบถามก็รู้ว่านางมีลูกชาย7 คนเช่นนั้นก็มีประสบการณ์ไม่มากทีเดียวเขารู้สึกนับถือขึ้นมาทันทีรีบเชิญคนแก่เข้าไปดูโล่หมันที่อยู่ข้างใน ปากมดลูกก็เปิดแล้วสามารถให้ศีรษะเล็กๆโผล่ออกมาได้แล้วตามหลักแล้วในเวลานี้ต้องเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสทีเดียวท้องแรกล้วนต้องเจ็บปวดกันทั้งนั้น ท้องแรกของท่านหรือดูแล้วไม่เหมือนท้องแรกเลย คนแก่มองดูโล่หมันพึมพำในใจคงไม่ใช่ว่าก่อนที่แม่นางคนนี้จะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ก็เคยตั้งครรภ์มาแล้ว ท้องแรกไหนเลยจะไม่มีอาการเจ็บปวด นางเคยคลอดลูกถึง7 คนลูกที่คลอดทีหลังไม่ค่อยรู้สึกเจ็บเท่าไหร่แต่ลูกคนแรกเจ็บปวดมาก เช่นนั้นก็เตรียมคลอดลูกเถอะกรรไกรผ้าสะอาดน้ำร้อนเสื้อผ้าเด็กเตรียมให้เรียบร้อยคนแก่สั่งการอย่างมั่นใจ อยู่เหวินเซียวดึงดาบออกมากรรไกรไม่มีใช้ดาบได้หรือไม่ คนแก่ตกใจสะดุ้งโหยงตัดสะดือจะใช้การฟันหรืออย่างไรทำอย่างนั้นไม่ได้แต่ในสถานที่นอกเมืองเช่นนี้ไม่มีอะไรเลยจริงๆองครักษ์เงาดำเดินวนไปมาอยู่ด้านนอกแย่แล้วมีหม้อแล้วประเดี๋ยวเด็กคลอดออกมา จะล้างกันอย่างไรจะนำเข้าไปล้างในหม้อคงไม่ได้ลืมยืมกะละมังมาด้วย เขามองไปยังเหล่าทหารหาญแห่งหอใจสิงที่มีท่าทีกระวนกระวายเหมือนกันในเวลานี้พวกผู้ชายเหล่านี้ไม่มีประโยชน์เลยสักนิดได้แต่ตื่นเต้นกระวนกระวาย โล่หมันเริ่มตื่นเต้นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเพราะตั้งแต่คนแก่ได้บอกไว้ นางก็รู้สึกว่าท้องของตนเองเริ่มเจ็บหน่วงๆขึ้นมาบ้างแล้ว นางนึกถึงตอนที่หยุนเยียนคลอดลูกแม้แต่อุจจาระยังถูกแบ่งออกมาด้วยสวรรค์ พี่เหวยท่านออกไปที่นี่ไม่มีธุระอะไรของท่านแล้วโล่หมันพูดพลางจ้องเขา ไม่ได้ข้าต้องอยู่เป็นเพื่อนเจ้าที่นี่ไม่ว่าอย่างไรอยู่เหวินเซียวก็ไม่ยอมออกไปเขาตื่นเต้นแทบจะทนไม่ไหวแล้วออกไปมีแต่จะยิ่งตื่นเต้นมากขึ้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ